สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bearzan นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่อง AirPods 2 ที่ได้มาจากโปรโมชั่น Back to School ของปี 2022 นะครับ ซึ่งตัวนี้นะผมสั่งมาพร้อมกับ iPadAir5 M1 นะครับ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูคลิปแกะกล่อง iPadAir5 ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ กดลิงก์ได้ใต้ description นี้ได้เลยนะ แล้วก็อันนี้นะฮะเป็นของที่เขาให้มานะครับ เป็น AirPods 2 มีมูลค่า 4,999 หรือว่าตีเป็น 5,000 บาทเลยก็แล้วกัน นี่นะครับ ทรงนี้เลยนะครับ หน้าตาที่คุ้นเคยนะครับ แล้วก็ให้มาเป็นเคสแบบชาร์จสายไม่ใช่ไร้สายนะ อันนี้ต้องบอกเพราะว่าหลายคนแกะออกมาแล้ว อ้าว เราได้มาเป็นเจนที่ 1 หรือเปล่า เปล่าครับ อันนี้เป็น AirPods เจนที่ 2 นะครับ เพียงแต่ว่าเคสของมันนะมันเป็นเคสของธรรมดา ไม่ใช่เคสแบบไร้สายนะครับ แล้วก็ผมยังงงกับซีลอยู่นะ ทำไมต้องใช้มีดอยู่กับซีลแบบนี้ <laughs> แบบโอ้โห นี่สมัยไหนแล้วนะฮะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของคู่มือ ซึ่งปกติเราก็ไม่ค่อยได้อ่านกันเนาะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ใช้งานยากอะไรหรอก แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นส่วนของพระเอกของเรานะครับ นี่ AirPods 2 หุ้มมาอย่างดีเลยนะครับ แกะออกมาแบบอย่างฟินนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแบบมันวาว แล้วก็เป็นสีขาวด้วย ซึ่งแบบเกิดรอยง่ายมาก รวมถึงรอยแบบรอยนิ้วมือและรอยขีดข่วน อันนี้ต้องไปซื้อเคสนะ ผมบอกเลยว่ามันเกิดรอยง่ายมาก ดึงออกมานะฮะ ก็จะเป็นตัว AirPods นะครับ ซึ่งก็เป็นทรงเก่านั่นแหละ <laughs> แล้วก็ปิดได้เลย แล้วก็ด้านล่างนี้นะครับ อย่าลืมเปิดนะครับ เพราะว่ามันมีสายชาร์จแถมให้ด้วย แต่งงมากนะ ทำไมยังเป็นสายแบบ USB แบบเก่านะ แบบใช้งานร่วมกันแบบต้องพกสายหลายสายเลยแบบ โอ้ my god สำหรับคลิปแกะกล่องก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ